โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane 3452 นี้เราจะมาเล่นเกม beamng ได้เหมือนเดิม เอ๊ะ กดตัวอะไรวะ ลืม ก็วันนี้เราจะมาแบบขับเล่นๆกันนะทุกคนก็ขับชมไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วนะ แต่ว่าคือมันมีคนโทรมา ก็ต้องจำเป็นต้องแบบไอ้นี่ก่อน ถ่ายใหม่ เพราะว่ามันกว่าจะตัดต่อมันก็ต้องรอนานอีกอะ คือแบบ มันรอนานอะ ผมก็เลยคิดว่าถ่ายใหม่ยังดีกว่า เปิดประตูได้ไหมเนี่ย เปิดดิ เปิดได้ก็ผีสิ อยู่คนละเวอร์ชันเลยนะ เครื่องโคตรแรง ไหนดูซิว่า top speed จะได้เท่าไหร่ มาลองทางไฮเวย์นี่แหละ top speed ของคันนี้เป็นสปอร์ตนะ ที่ผมนับได้จะอยู่ที่250อันนี้ผมแบบเอารถแบบสปอร์ตมา เนี่ยนะคะเนี่ย มีแบบเซตจูนด้วยเหรอ ลองเซตจูนดิ จริงมันมีนี่ด้วยนะ มันมีบอก top speed อยู่แต่ว่าผม เพื่อความชัวร์ มาลองขับเลย ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากเท่าไหร่นะ เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาว่าง เพราะว่าผม ช่างเถอะ เรื่องง่ายคือผมหาคอนเทนต์อยู่นั่นแหละ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ คลิปอะไรล่ะ คลิป ก็หลังจากที่หายไป2 สัปดาห์ก็ขอโทษด้วยละกันนะที่ ต้องให้ทุกคนรอ ก็คือไม่รู้ทุกคนรอเปล่า คือผมเข้าใจดีว่าทุกคนอาจจะเบื่อ ไอ้คลิปอะไรพวกนี้ <coughs> แต่สำหรับตัวผมมันไม่เบื่อนะ ผมดูได้เรื่อยๆเลยแหละ ผมเคยดูช่องผมมาแล้วนี่ เคยดูช่องตัวเองมาแล้วคลิปในช่องตัวเอง ใส่เครื่อง V8 มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่น่าเบื่อขนาดนั้นนะทุกคน หรือว่ามันเป็นด้วยความรู้สึกของผมด้วยแหละ ผมก็เลยไม่ค่อยได้รู้สึกอะไร <coughs> คือไว้ค่อยผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิป ก็แล้วกัน เดี๋ยวก็ต้องระบาดไปหาแอปตัดต่ออีก <sighs> ชีวิต ก็มีของเล่นอันหนึ่งที่จะสั่งมาอยู่ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูแบบ ไอ้รีวิวของเล่นเปล่าอ่ะ มันเป็นของเล่นหนึ่งอ่ะ ของเล่นรถ ไม่รู้ทุกคนจะดูไหมนะ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดู ไอ้รายการใน Lazada ผมสั่งในแอป โอ้พูดชื่อไปแล้ว จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่โดนหรอก ช่องกูไม่ได้ดัง ก็ใครอยากเห็นผมดิฟในเกมนี้ก็ฟันมาเถอะ <laughs> ดิฟไม่เป็น ก็คาสมมติสองผมดิฟเป็นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนดิฟมาให้ดู โอ้ย <laughs> 271 ทะลุไปเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยมันแบบ เนี่ยชนจากตัวเนี้ย มาปึ้ง แล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่ม <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อ๋อแล้วพวกนี้ไม่มีนี่หว่า ลืม เอ๊ะ เดี๋ยวผมค่อยเอามาเล่นลุย ลุยแบบ ลุยทางบุวิบาก วิบากกรรม เลือกเครื่อง เลือกไอ้ V6 GT คืออะไรวะ ไม่รู้จัก V6 GT คืออะไร โอ้เฮียช้าไปไหม ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยเมื่อกี้ ไอ้เครื่อง V6 จริงไหมเนี่ย ทำไมมันออกตัวช้าจังอะ เออ ทำไมออกตัวช้าจัง ไม่น่าใช่เครื่อง V6 แล้วแหละ เครื่อง V1 มากกว่า เออ เครื่อง V1 มากกว่า เอ้ย หยุดแหลกสักทีดิ โอ้ย นี่ไม่มีอ่ะ แต่เอาไปก่อน เอาเป็นแบบเซตจูน เซตจูนิ่ง จูนเนอร์หรือจูนิ่งไม่รู้ แล้วแต่ผมจะอ่านอะ เราไปทางโค้งตรงนี้บ้างก็ได้นะ เออ เราไม่ได้ คือแบบผมไม่ค่อยได้มาตรงเนี้ย ผมมาก็บ้างก็ได้ เออ ก็ถ้าเกิดเสียงมันดังไปขอโทษด้วย เพราะว่า <laughs> บางทีผมก็ไปปิดลำโพงมันอะ บางทีมันก็จะเสียงดังหน่อย เอื้อ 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 อันนี้ดูจากสภาพคนขับก็น่าจะบาดเจ็บมั้ง น่าจะบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้หนักมาก เนี่ยบาดเจ็บแต่ไม่ได้บาดเจ็บหนัก ยังพอแบบได้อยู่ เพิ่มเสียงหน่อยไหม ไม่ต้องเพิ่มหรอก <laughs> ยิ่งเพิ่มมันยิ่งดัง โอเคเราไปตรงสะพานบ้านเรือ เพิ่มบรรยากาศ เพื่อทำไมวะ คือแน่นอนว่าผมจะไม่เปิด AI เพราะว่ามันแหลก ใช่มันแหลก แน่นอนว่าผมไม่เปิด เอ้ยโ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 อ้ย <laughs> เพิ่มเสียงหน่อย <laughs> ยังดีอยู่ไม่บาดเจ็บอะไรมาก ตรุยตรวนตูม ต้องรีบออกไปก่อนรีบออก โอ้ ต่อไปคันนี้แล้วกัน เหลือ1,035ละ ตอนนี้คือผมมีอยู่4บัญชีเองอะ คือผมขี้เกียจเก็บเหรียญเลย นั่นแหละ ไปแล้ว50ไมล์ไปแล้ว160 170 180 190 200 200 200 210 220 230 240 250 260 270แล้ว280แล้ว390เอ้ย200 300แล้ว วิว ต้องมีบาดเจ็บบ้างแล้วเนี่ย ถึงภายในจะไม่รู้สึกอะไรแต่มันดูไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าบาดเจ็บแน่นอน เพราะเกิดการกระแทกแรง ไม่มีแอร์แบ็กด้วยเลย ลดต้นทุนต่ำต้นทุนทุย ต้นทุนต่ำ เออ <laughs> ต้นทุน โอ้ย เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้ ต้นทุนน้อย <laughs> สาหัสแล้วมั้งเนี่ย เออ บาดเจ็บสาหัสแล้วมั้งเนี่ย เออ บาดเจ็บสาหัสแล้วมั้งเนี่ย เออ ดูดิ <laughs> พวงมาลัยเบี้ยวเลย พวงมาลัยพังเลยทีเดียว เดี๋ยวพวงมาลัยอยู่ทางเนี้ย เอ้า <laughs> ช่วงข้อต่อพังแล้ว อ้าว ไดชาร์ปพัง ใช่ไหม <laughs> เข็มไม้รู้ไปแล้ว 170 180 ไม้แล้ว กี่โลแล้ว 300 แล้ว อุ้ย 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 หน้าจอดับไปแล้ว ลองพลิกมาดิ พลิกได้ปะ เออ <laughs> ได้แล้ว สตาร์ทรถ สตาร์ทติดไหมเนี่ย เฮ้ย สตาร์ทไม่ติดอ่ะ เฮ้ย ทำไมสตาร์ทไม่ติด น่าจะได้ชาพังเลยมั้งเนี่ย เลยสตาร์ทไม่ติดเนี่ย หรือเปล่า เอาอีกแล้ว ได้ชาพังอีกแล้ว ได้ชาโบเคน โอ้ <laughs> อย่างนี้ต้องมาละ แต่นะ บุม คนขับก็ไม่รอดมั้งเนี่ย เนี่ย คนขับไม่รอดละ โอ้โห เรียบร้อยเลย ไม่รอดแล้ว มีแม็กพังนิดนึงนะเนี่ย มีแม็กพัง นี่ดับไฟดับไฟ งั้นก็พลิกรถก่อน โอเค โอ้โห ยับใช้เล่นเลย โดนอะไรมาบ้างวะเนี่ย เหลือ117แล้ว เอ้ย 1,017แล้ว ถ้าเกิดชนหลังรถบรรทุกด้วยความเร็ว 200 กว่า 300 กว่านี่จะเป็นยังไง คงจะเข้าลึกไปเลยนะ น่าจะใช่ น่าจะเข้าลึกไปเลย อุ้ย ชนเสาไฟฟ้า แล้วก็ระเบิดตุ่ม บุ่ม พัง เอ๊ะต่อเลยวะ ไปเอารถบรรทุกกันดีกว่า อย่าเสกรถบรรทุกกับพ่วงมาแล้ว รถบรรทุก เอาแบบนี้แหละ แล้วก็สปอนนิวไปเลย เราจะเอารถอะไรไม่รู้อะ <laughs> ไม่เหมือนเป็นไม้ด้วยอะไม่งงเลย สรุปเป็นรถอะไรกันแน่ งงอะสิ อันนี้ละกัน UPN UPP นะ UPP UPN ก็ได้นะ UPN เพราะว่าตัวข้างหลังมันเป็น S ไง ก็ต้องเป็น UPN ไป นี่จากบริษัท UPN นะจ๊ะ ถึงจะมีความใกล้เคียงแต่ว่าไม่ใช่บริษัทแน่นอน ไม่ใช่บริษัทนั้นแน่นอน นี่คือบริษัท UPN นะ อย่าเข้าใจผิด โอ๊ย <laughs> เรื่องการเชื่อมต่อนี่ดีมาก delete เยี่ยม เหวน ไม่มีอะไรพูดแล้วอะทุกคน <laughs> เอาเงียบๆไปก่อน เดี๋ยวนี้ต้องจอดใกล้ๆหน่อย เพราะว่าจะได้ top speed ของไอ้คันนั้นบ้าง ไม่ใช่ดิ ได้เนี่ย อะไรวะ ได้ความเร็ว ความเร็วที่มากขึ้น สมมติว่าจอดเสียอยู่ด้วยกันนะ จะเสียสักตรงไหนดี ใต้ตรงที่มันเราไปโชว์เลยเนี่ย ตรงเสาไฟฟ้า ต้องดูก่อนว่าตรงไหนดี โอ้เรือแปดเลยแล้ว มันแปดแล้ว ตรงนี้แหละ เออ เอา <laughs> ทำไมมันไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยว เอาไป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  อืมฮึ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ยมันเป็นอะไรอีกแล้ว <laughs> มันไม่ spawn ตรงจุดอะ มันไม่ set spawn ตรงจุด เฮ้ย set spawn ตรงจุดหน่อยดิ เออ ตรงนี้ไปเถอะ ตรงนี้ไปเถอะ <laughs> ช่างแม่งแล้ว กูไม่สนแล้ว ช่างแม่งเหอะ เธอมันจะอยู่ส่วนไหนก็อยู่ของมันแหละ ช่างแม่งละ เออ แม่งไม่จุด spawn ตรงจุดด้วยอ่ะ เออ มัน spawn ไม่ตรงจุด โอ้ตะกี้กี่ร้อยวะน่ะ น่าจะ200กว่ามั้งเมื่อกี้ โอ้ เข้าไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ตาย1,000%เลย 1,000%เลย ถ้าเรามาริมตรงนี้บ้างเนี่ยมาริมตรงนี้เลย เอ๊ะ เอาแบบนี้ดีกว่า เออ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ เฮ้ยเหลือ1,200แล้วเหรอ เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย เร็วไปไหมเนี่ย อย่าเพิ่งมาตัวนี้นะ มันเร็วไปไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ เฮ้ยดูไม่ได้อีก 1,200อยู่ โอ้โห <laughs> รถยังอยู่ดีมีสุข เยี่ยมเลย รถบรรทุกยางแตกด้วย พอแล้ว พอแล้ว ออกเลย โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย